ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ 12 เดือนเมษายน 2568 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้กระตุกไป 1 ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างเบอร์ลี่เจอนอริชซิตี้นะครับผมได้ตรงให้ต่อเบอร์ลี่ไปในราคาครึ่งควบนะครับสรุปว่าบวกมันนะครับคู่นี้จบเกมเบอร์ลี่เปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์2-1 ตามคาดนะครับและก็ยังมีบอลสดที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนกันนะครับสรุปแล้วนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาผมได้บอลเต็งได้บอลสดไปทั้งหมด3ตัวนะครับกินเต็มในบวกมาทั้งหมด3ตัวเลยนะครับไม่ผิดแม้แต่ตัวเดียวนะครับต้องดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับบวกกันมาเยอะเลยนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @td99 ด้วยนะครับยังมีครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @td99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างเซาแธมป์ตันเจอแอสตันวิลล่านะครับเซาแธมป์ตันอยู่อันดับที่ 20 ของลีกนะครับส่วนวิลล่าอยู่อันดับที่ 7 ของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าวิลล่าเปิดบ้านเบียดเอาชนะไปด้วยสกอร์1-0นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตัน3นัดล่าสุดที่ผ่านมาเสมอ1นัดและแพ้ไป2นัดนะครับเป็นนัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่ชนะใครนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปแพ้สเปอร์มาด้วยสกอร์3-1นะครับฟอร์มรวมดูแย่มากนะครับส่วนทีมเยือนอย่างวิลล่า3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมา2นัดและแพ้ไป1นัดนะครับในนัดล่าสุดบุกไปแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงในบอลถ้วยมาด้วยสกอร์3-1นะครับฟอร์มรวมก็ยังดูโอเคนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันจะไม่ระบบ 3-6-1 นะครับตัวหลักๆก็จะมีมาติอุส เฟร์นันเดส โซเลมาน่าและก็คาเมรอนอาร์เชอร์นะครับส่วนทีมเยือนอย่างวิลล่าจะไม่ระบบ 4-5-1 นะครับนำทัพมาโดยมาโกอาเซซิโอ มอร์แกนโรเจอร์และก็โอลี่วักกินนะครับสำหรับเกมคู่นี้เดทเปิดมาเป็นวิลล่าเปิดราคามาต่อครึ่งควบนะครับถือว่าเปิดราคามาต่อน่าสนใจเลยนะครับส่วนตัวผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างวิลล่ามากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้วิลล่าดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อแอสตันวิลล่าไปในราคาครึ่งควบนะครับยังมีครั้งนะครับฟันตรงให้ต่อแอสตันวิลล่าไปในราคาครึ่งควบนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีร้านอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ